Mek guyu-guyu los sih. Los.
รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึง100 ปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
สวัสดีครับอยู่กับผมยาขี้ไก่นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว ร้านมุมชานะครับ ไปครับ ไปรีวิวเลยครับ BY กูโน ตอนนี้เราอยู่หลังร้านนะครับหลังร้าน แล้วก็เจออะไรนะครับ โอ้สวยนะครับแปะก็สวยนะครับ ก็เราชมร้านกันเลยนะครับ
What it's gonna take, what it's gonna take to make you shake your worries away. I'm finally seeing you face to face. It's your beauty.
นี่คนขายนะครับ บางล่องนะครับ แล้วก็คนดูบางสัง กำลังใส่หนึ่งนะครับ อร่อยมากนะครับ
Beauty, girl, plus your frame. You got what I want, I see. Take, what it's gonna take to make you shake your worries away. I'm finally seeing you face to face. It's your beauty, girl, plus your frame. You got what I want, I see.
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์ คนขายนะครับบันล็อกสัมภาษณ์เลยครับ
วันนี้ร้านเพิ่งเปิดวันแรกแต่ก็คนไม่ค่อยเยอะ สาวๆก็เยอะแต่ไม่เข้าแค่ผ่านอย่างเดียว วันเรานี้เปิด ตี 9แล้วก็ปิด 2 ทุ่ม
วันหยุดล่ะ
วันหยุดวันศุกร์ ตรงเวลาสั้น
แล้วขายดีไหมตอนนี้
ไป ดีเหมือนกัน
ขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่ไก่อยู่ที่ตุยงนะครับ
What it's gonna take, what it's
ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆโย่